ศาสตร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ประธานไปแล้ว
กันไว้
เอาเก้าอี้ประธานไปแล้ว
กันไว้เร็วๆ
เอาวางไว้วางไว้วางไว้ คลิปประวัติศาสตร์
เอากันไว้
ไม่ต้องเดินเข้ามาไม่ต้องเดินโทษสากร ไม่มีแล้ว ไม่มีเก้าอี้แล้ว เก้าอี้ประธานหายไปแล้ว เก้าอี้ประธานไปแล้ว ไม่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 ผมไม่ขึ้น ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้นั่งไหนเลย
มากไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ทำ
มากไปหรือเปล่าอ่ะ หน้าด้าน
ผมไม่เกี่ยวผมถ่ายคลิปอย่างเดียว
ออกไปเอาสิหน้าด้านอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอาสิ
เอาตำรวจมาหน่อย ตำรวจ ไม่เกี่ยวผมเชิญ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  เชิญเชิญเชิญ
ประธานมาเร็ว
ไม่เกี่ยว
พี่ต่อยอยู่ไหนพี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ปั๊ม เอาพี่ต่อยลงมาเร็ว มากไป เราเอามาถ่ายทำไม
ผมถ่ายที่เป็นหลักฐานไว้อะเขาขนเก้าอี้ออกอะเออ